ตอนนี้ก็ แอบมาย่องเบิ่งจ้าว่าเจ้าเม่นออกมาจากพุ่มไม้หรือหรือยังจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มแล้วจ้าพี่น้อง ช่วงซัมเมอร์ของสวีเดนนะจ้า
Tjugoen. Det drar iväg den.
ตัวเม่นพี่น้อง ตัวเม่น
Där.
เม่นมาที่สวนหลังบ้านค่ะ มากินอะไรเอ่ย
Vad sa du? Ja, nu, nu, nu. Vår lilla igelkotte. Mm. Jag tycker de är häftiga när de går. Ja, de, de mumlar. Mm. Ja, hon har på att stillbild på honom. Nu blir jag med Youtube här.
สวัสดีจ้า น้องเม่น
Ja.
เอาเอาเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Nu springer han iväg. Oj, oj, nu, nu vart det bråttom.
ไปเร็วไป เร็วถึงจะ
Han vill inte vara med på säga. Nu springer jag.
Bort.
Nu springer vi bara stressas. Så är det här i livet. Det har man sett hundra gånger tror jag. Oj. Nu är han ute. Jag, jag
ตอนนี้ก็ แอบมาย่องเบิ่งจ้าว่าเจ้าเม่นออกมาจากพุ่มไม้หรือหรือยังจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มแล้วจ้าพี่น้อง ช่วงซัมเมอร์ของสวีเดนนะจ้า อากาศก็สิประมาณเนี้ยจ้า ตะเว็นก็สิพระอาทิตย์ก็สิตกดินช้าแหน่จักหน่อยจ้าเพิ่นออกมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้ เพิ่นชอบออกมาตอนเนี่ยไปเวลาประมาณเนี่ยจ้ะ สองสามสี่ทุ่มเนี่ยจ้ะ เจ้าเม่น หายเข้าไปในพุ่มไม้พุ่มนี้บ่ทันได้ออกมาเลยพี่น้อง สงสัยย้านเจ้ยย้านเสียงเจ้ย สงสัยเพิ่นนอนอยู่แถวเนี่ยค่ะ เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาอยู่เอง